สวัสดีครับนะครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เนาะก็มาพูดกันถึงเรื่องราวของการเตรียมตัว เนาะพร้อมรับหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนาะซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดกันหรอกนะครับ นะหลายๆท่านทุกท่านก็คงไม่อยากให้เกิดกันแต่ว่าสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ยุโรปเนาะที่ยุครัสเซียยูเครนเนาะก็กำลัง ห้ำหั่นกันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นอยู่นะครับแล้วก็สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลเนาะหรือว่าอิหร่าน นะหรือว่าประเทศรอบข้างนะที่เขากำลังสู้รบกันอยู่ หรือแม้กระทั่ง จีนกับอเมริกาเองนะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เองนะครับ เนาะว่ามัน ทั้งหมดเนี่ยมันจะขยายลุกลามนะเป็นสงครามโลกหรือเปล่าเนาะ เราก็ ยังไม่รู้ได้นะแต่ว่าแนวโน้มที่มันจะเป็นไปทางนั้นก็มีนะครับมีเยอะนะพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่อง การเตรียมตัว เมื่อเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นอย่างเช่นเหตุสถานการณ์สงครามนะครับ สงครามโลกครั้งที่3นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะที่เราจะต้องคิดถึงความปลอดภัยในหลายๆด้านนะ ต่อไปนี้นะครับเราจะเตรียมตัวอะไรบ้างนะ หากเกิดสถานการณ์สงครามขึ้นเนาะ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อที่1เลยเนาะ ต้องมีข้อมูลนะครับและการสื่อสารนะครับ ต้องเตรียมพร้อมเรื่องด้านข้อมูลและการสื่อสารนะครับเราก็ต้องติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่างสม่ำเสมอนะเช่นแหล่งข่าวจาก หน่วยงานของรัฐนะครับหรือองค์กรระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ควรมีวิทยุสื่อสารหรือวิทยุแบบใช้ถ่านเนาะ จะถามว่าทำไม ตอนนี้เราก็มีสมาร์ทโฟนแล้ว มีอุปกรณ์แล้ว แต่ทำไมเราต้องเตรียมวิทยุ สื่อสารหรือวิทยุแบบถ่านนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า สัญญาณโทรศัพท์นะครับถูกตัดขาดนะสมาร์ทโฟนเราก็จะใช้ไม่ได้เลยนะครับในตอนนั้นนะ แล้วก็ต้องมีการเตรียมแผนการติดต่อกับครอบครัวนะและคนใกล้ชิดนะกรณีที่อินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์นี้ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างที่2นะครับอย่างที่2ต้องมีการเตรียมอาหารและน้ำดื่มไว้นะครับ มีการเตรียมไว้เมื่อท่านเห็นสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีแล้วนะครับ เนาะเตรียมอาหารและน้ำดื่มไว้เก็บสะสมอาหารแห้งนะ หรือว่าอาหารกระป๋อง และ อาหารที่มี อายุการเก็บได้นานนะครับเช่นพวกข้าวสารเนาะอาหารแห้ง เส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับน้ำดื่มนะที่บรรจุในขวดนะ และก็น้ำในภาชนะกักเก็บที่สามารถ มีไว้ ดื่มได้อย่างเพียงพอเนาะพร้อมทั้งมีการเตรียมเครื่องกรองน้ำ หรือ สารเคมีที่ฆ่าเชื้อเนาะเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่เราดื่มจะได้สะอาดปลอดภัยนะครับ ข้อที่3เลยนะครับ มีการเตรียมยารักษาโรคไว้นะครับเตรียมยารักษาโรคและอุปกรณ์ ทางการแพทย์ไว้นะ การเตรียมยารักษาโรคเช่นพวกยาสามัญประจำบ้านนะครับยาพารายาฆ่าเชื้อนะ ยาทาแผลยารักษาอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆนะอุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะผ้าพันแผลแอลกอฮอล์เนาะน้ำเกลือล้างแผลนะครับ และก็ถุงมือเนาะแล้วก็หน้ากากอนามัยนะครับหาเตรียมพร้อมในอุปกรณ์เหล่านี้ไว้นะครับ หากเกิดสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนะผมจะบอกว่าหากเกิดสถานการณ์ที่เสี่ยงที่จะเกิดณตอนนั้นแล้วนะครับเราดูข่าวคราวแล้วมันน่าจะเกิดขึ้นแล้ว เราก็ เตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับนะผมไม่ได้บอกให้ทุกท่านตื่นตูมนะแต่ว่า บางอย่างนะที่เรา ดูสถานการณ์เอานะครับผมนะเดี๋ยวผมก็อาจจะมาแจ้งอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะจากการวิเคราะห์สถานการณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็การเมืองทางสหรัฐก็มีการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนประธานาธิบดีก็ไม่ทราบนโยบายของเขาเหมือนกันนะครับว่า นโยบายเขาในเรื่องด้านการต่างประเทศเนาะเขาจะดำเนินยังไงอาจจะดีขึ้น หรือว่าอาจจะพัฒนาไปสู่สงครามเนาะอันนี้เราก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อที่4นะครับเตรียมพร้อมเรื่องสถานที่พักพิงนะและการป้องกันตัวนะครับ ให้มีการศึกษาการสร้างที่พักพิงในกรณีฉุกเฉินเช่น สถานที่หลบภัยนะมีห้องใต้ดินนะหรือว่า พื้นที่ ห่างจากการโจมตีนะครับ นะ มีการเตรียมเสื้อผ้านะครับหรือเสื้อกันฝนเสื้อผ้าที่สามารถป้องกันสารเคมีหรือฝุ่นกัมมันตรังสีได้นะครับ แล้วก็มีแผนหนีภัยนะและก็ทราบเส้นทางที่ปลอดภัยในการเดินทางไปยังที่หลบภัยของเราด้วยนะครับ ข้อที่5เลยนะครับมีการเตรียมพร้อมในเรื่องทางการเงินนะครับ มีการเก็บเงินสดและของมีค่า ในกรณีที่ระบบเงินดิจิตอลนะถูกปิดกั้นนะครับ แล้วก็มีการพิจารณาการแลกเปลี่ยนทรัพยากรเช่นอาหารน้ำดื่มหรือ อุปกรณ์ที่มีค่าแทนการใช้เงินนะ ก็อาจจะมีการเตรียมอะไรก็ได้ที่สามารถ ใช้ในการเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนได้นะครับอย่างเช่นพวกทองคำอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่าพวกอาหารการกินเนาะก็น่าจะ เตรียมไว้นะเตรียมไว้เยอะๆหน่อยนะครับข้าวสารอาหารแห้งอาหาร ที่จะพร้อมที่รับประทานได้ประมาณเป็นปีๆนะครับ ข้อ6เลยนะครับอันนี้ สำคัญนะการรักษาสภาพจิตใจนะครับ มีการเตรียมตัวทางใจให้พร้อมกับการรับมือนะ การลดความเครียดในความที่ไม่แน่นอนนะครับหมั่นออกกำลังกายนะทำสมาธินะครับ หรือว่าหาวิธีการผ่อนคลายรักษาสภาพจิตใจให้มั่นคงนะครับ การเตรียมความพร้อมเหล่านี้นะก็จะสามารถช่วยเพิ่มโอกาส ในการเอาตัวรอดนะครับในการรอดชีวิตของเรานะครับและเป็นการป้องกันตนเองจาก อันตรายที่เกิดขึ้นในสถานการณ์สงครามได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวคิดนะเป็นแนวคิดนะเรายังไม่ทราบว่า มันจะพัฒนาขึ้นไปเป็น ขยายภูมิภาคไป รบกันทั่วโลกหรือเปล่านะครับ นะแต่ว่าเราก็ดูตัวอย่างนะครับจากสถานการณ์ในยูเครนเนาะดูในตะวันออกกลางนะครับตอนนี้นะ ไม่ทราบว่าของเรา จะ ได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะครับติดตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะช่วยบอกต่อแชร์ต่อคลิปนี้นะครับเผื่อที่จะ เนาะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้บ้างนะครับ เนาะในเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นเราจะต้องรับมืออย่างไงนะครับบอกต่อแชร์ต่อไปให้กับคนที่ท่านรักทุกท่านนะครับหาไม่ได้แจ้งให้ตื่นตูมนะครับไม่ได้แจ้งให้ทุกท่านตกใจอะไรเลยนะครับเพียงแค่ นะเป็นแนวคิดนะแนวคิดแนวทาง ที่เราจะสามารถใช้ชีวิตรอดไปได้นะครับในเมื่อ มีสถานการณ์เพศภัยเกิดขึ้นนะครับ นะขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับขอความกรุณาด้วยครับผมฮะกดติดตาม ช่องมิสเตอร์หมานด้วยนะครับกดติดตามช่องมิสเตอร์หมานและกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนด้วยเพื่อ มีคลิปใหม่ คลิปถัดไปนะครับจะได้ ส่งตรงไปถึงสมาร์ทโฟนของท่านเลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นะแล้วก็ โชคดีทุกท่านนะ พระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองทุกท่านดูแลรักษาทุกท่านอวยพรทุกท่านนะครับให้ประสบกับ โชคดีนะประสบความสำเร็จทุกท่านนะสวัสดีครับ